ขออนุญาตศูนย์พะโล่งหกสามหนึ่งศูนย์พะโล่ง ศูนย์พะโล่งหกสามหนึ่ง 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 ประกาศนะครับประชาชนผู้ไม่มี ส่วนเกี่ยวข้องนะครับรบกวนออกจากพื้นที่ครับได้รับแจ้งว่าด้านในมีแก๊สนะครับเดี๋ยวจะมี เดี๋ยวจะมีรถดับเพลิงนะครับเข้ามานะครับรบกวนอย่ากีดขวางการจราจรของเรานะครับขอบคุณมากครับที่ให้ความร่วมมือครับผม
ข้างในเป็นแก๊สครับ แก๊สปตทแก๊สถังปตทครับอันตรายครับร้ายแรงเป็นร้านค้าครับ ซอยยะโม ร้านขายของชำนนสมบูรณ์นะครับ ตอนนี้ควบคุมเพลิงไม่ได้ครับไฟไหม้ระดับห้าครับ บ้านโนนสมบูรณ์ครับ ครับ ส่วนหน้าบ้านก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์พ่วง ครับถังแก๊สด้วยนะครับ อันตรายครับ ออกครับออกนะครับ ออกเลยออกเลย ย้ายออกเลยเร็วย้ายออกแล้วย้ายออกย้ายออก แก๊สระเบิดครับ ควบคุมสถานการณ์ไม่อยู่ครับตอนนี้ ถังแก๊สจำนวนมากกำลังระเบิด